หลังจากที่เราไปได้ข้อมูลจากอ่าในบ้านมาเนาะหลังนี้เราก็สิพากันขี่เรือข้ามน้ำไป <laughs> ขี่เรือข้ามน้ำเมือเนาะบัดนี้ตอนนี้แหละขี่เรือข้ามน้ำมาวันนี้เราก็จะขี่เรือข้ามน้ำเมือเนาะนี่ นี่ข้ามน้ำไปแล้วข้ามน้ำไปแล้วอีสิดิยังไม่ได้ข้ามน้ำ <laughs> นี่คือน้องสองคนเนาะผู้นี้ซื้อวันไหนผู้นี้น่ะ ซิอ๋อ ซื้อซิผู้นี้ซื้อรถ ซึ่งอ่านไปได้ไปหาในบ้านเพิ่นเมื่อกี้นี้เพิ่นกะสวนให้มาลิ้นบุญอ่านอไปเจ้าเนาะบุญกินเจียงเนาะแต่ว่า อ่าเพิ่นว่าวันที่สิบสี่เพิ่นชวนมาลองเบิ่งเพิ่นว่ามาแล้วโทรหาเพิ่นเพิ่นจะเอาเรือมาฮับข้ามน้ำมาว่าซั่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะว่าสิได้มาบ่แต่ว่าได้ยินไอทิพย์ว่าไอทิพย์ก็สิมาถ้าไอทิพย์มาจะชวนไอทิพย์อ่ามาลินเนาะเพราะว่าจะมีการอ่า เฮ็ดเยาแล้วก็เฮ็ดประเพณีบุญกินเจียงหั่นแหละแล้วก็มีการบาสีสู่ขวัญนั่นเด้อเนาะซึ่งเบิ่งก่อนว่าน้องอูจะได้มาร่วมงานนำเพิ่นบ่ นี่ อู้ เงียบเนาะบ้านนี้เนาะ เย็นดีอีก นอนหลับสบาย <laughs> เซลแพ โอ้ใกล้สิฮอดบุญกินเจียงแล้วเซลแพเนาะ เออ ไปกันเด้อวันหน้ามาเล่นน้ำไหม นี่ เขามาทางนี้เขาก็ต้องกลับทางนี้เนาะ
ที่ไม่น่ะ
เบิ่งอะ โซเฟอร์เฮือเขานี่ก็ได้ อู้เขาต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนี่นะเขามาฮอดบ้านนี่เอานี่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  นี่อ้า ตายแล้วตายแล้ว เจ๊
ผมไม่มีไม้ผมรอดนะจ๊ะ
พูดเดี๋ยวไปจับไม้เสมันวู้ยตายแล้ว โคตรยานเลยเมื่อกี้นั้น เอ้า อย่าจับไม้แม่อย่าจับไม้ทิมเออ ที่อย่างเกาะ
ง่าย
เหือหาย <laughs> ว้าเจีย <laughs> ข้ามเหมือนแล้วนี่คือนี่คือบ้านดอนโฮมเนาะวันนี้เราศิลาบ้านดอนโฮมไปข้ามน้ำเมือเนาะนี่คือใครข้ามน้ำเมือ ฮือป้าป้าถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นเหือก่อนเนาะทุกคน เราจะตอนเจอกันตอนขึ้นเหือ ตอนนี้เรากำลังขึ้นเหือเนาะ นั่งวังนี้เนาะ นั่งไงกันเลย น้ำน้ำน้ำเหืออะไร
มานั่งที่แม่เกือบมันจะบกเอียก
นั่งใส่
นั่งสเนน
นั่งคะแนนดีกว่าตรงนี้มา อ่ะ thank you อ่า ไปแล้วบ๊าย กันเด้อซี่บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้ว ได้ไหม ซี่หนาวปะ อาซี่ <laughs> ไป กลับละเด้อบันนี้เด้อ ตอนมาเขาก็ถ่ายค่ะกลับเขาก็ต้องถ่ายเนาะ ถ่ายถ่ายจนไปสุดอันนั้นพูดเลยก่อน นี่ทุกคนเขากลายเป็นบ๊ายบายดอนโฮม <laughs> วู้ wonderful ค่อยๆขับแดก ค่อยๆขับ ไปแล้ว โว้ ว้าว ว้าว เอ้ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วว้าว ฮอดแล้ว ว้าน้ำมันฟองแล้วมันขับยากเนาะ ตัวขับยากหรือขับง่าย ง่ายเหรอเอ้ยคือรู้สึกยานแท้ โว้คักขนาดเลย ไป ไป มัดเหือมัดเหือมา <laughs> บ่มัดนี่ไปแน่นอนไป พุ่นเฮาไปเฮาขี้พุ่นเฮาขี้พี่ไปพุ่นเฮาขี้พุ่นมาพี่เนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายมื้อหน้าสิมาหาใหม่เด้อ <laughs> น้องเพิ่นกะ ไปส่งน้องอูเนาะแล้วเพิ่นกะเมื่อเมื่อเฮือนเพิ่นละนี่เฮือนเพิ่น <laughs> อ่ะน้องอูกะสิไปบ้านใหม่ต่อเนาะไปเบิ่งโรงเรียนนั้นกันว่าเป็นแนวใดเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่โรงเรียนพุ่นเนาะไปซอกล่าหาโรงเรียนก่อน <laughs> ตอนนี้เนาะทุกคนน้องอูมาฮอดโรงเรียนบ้านใหม่แล้วเนาะซึ่งสภาพโรงเรียนกะถือว่าเก่าแล้วก็ทรุดโทรมลงหลายเนาะโรงเรียนนี้เนาะซึ่งมื้อนี้มีแค่อาจารย์มาเอ้ยครูมาสองคนเนาะนี่คือสภาพโรงเรียนเนาะทุกคนนี่คือโรงเรียนที่น้องอูว่าที่แรกน้องอูว่าสิไปบริจาคอยู่โรงเรียนอ่า รอนโฮมเนาะแต่ว่าเพิ่นย้ายนักเรียนทันสิข้ามมาเรียนอยู่พี่หมดละแล้วก็เลยแบบมาเบิ่งโรงเรียนนี้ว่าเป็นแนวเดินนี่นี่คือสภาพโรงเรียนเนาะก็สิเป็นประมาณนี้ นี่นักเรียนเพิ่นเรียนหนังสืออยู่ไหนเนาะแต่ว่าน้องอูบ่อยากถ่ายเด็กน้อยหลายก็เลยสิถ่ายเอาบรรยากาศโรงเรียนนี้มาฝากทุกคนเนาะแล้วก็สิอ่าถ้าเพิ่นเลิกลิ้นหน่อยนึงน้องอูสิขอลมอาจารย์เพิ่นน้อยนึงเนาะ อืม นี่คือสภาพโรงเรียนเนาะ นี่คือสภาพโรงเรียน ประมาณนี้อันนี้เป็นทางด้านหลังของโรงเรียนแต่ว่าทางด้านหน้านี่มีเด็กน้อยหลายโพดน้องอูก็เลยแบบอ่าบ่อยากถ่ายติดเด็กน้อยปานใดแต่ว่าคันถ้าน้องอูได้มาเฮ็ดกิจกรรมหรือว่ามาแจกอ่ากิจกรรมมอบเครื่องมอบของอีหยังน้องอูอาจจะถ่ายแล้วน้องอูอาจจะตัดต่อลงเพจน้องอูล้องชานเนาะฝากทุกคนเข้าไปติดตามได้แต่ว่าน้องอูบ่อยากเอาลง YouTube หลายปานใดเพราะว่ามันมีกฎของเด็กน้อยหลายเนาะคือน้องอูบ่อยากผิดกฎของ YouTube หลายเนาะเพราะว่าถ่ายไปหลายคลิปเติบอะย้านแบบมันผิดกฎของ YouTube พะนะแต่ว่าอันนี้คือสภาพของโรงเรียนเนาะนี่คือจะประมาณนี้ตอนนี้นักเรียนเพิ่นกำลังเรียนหนังสืออยู่ในเนาะประมาณนี้เดี๋ยวน้องอูให้เบิ่งประมาณนี้เนาะส่วนอันนี้ก็เป็นห้องเรียน อันนี้เป็นห้องเรียนละอันนี้ ก็เป็นกระดานดำแล้วก็สิเป็นไอ้ครูเพิ่นสอนเนาะ <laughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ นี่คือ อ่าทางในห้องเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ขอเข้ามาได้เด้อ กันเด้อวิชาจี้ วิชาภาษาลาวเหรอ นี่เนาะนี่กระดานดำแล้วก็โต๊ะนักเรียนก็ที่เป็นประมาณนี้เนาะ นี่เป็นประมาณนี้แบบเป็น เป็นโต๊ะแนวนี้แล้วก็มีอ่า อันนี้ติดไว้เนาะตั้งติดกับโต๊ะแบบนี้เนาะนี่ แบบนี้ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน อันนี้เพิ่นเรียกโรงเรียนอหย่างเกาะ
โรงเรียนดอนโฮม
ทาง ดอนโฮมโอ้แต่ว่ายังใส่ชื่อดอนโฮมอยู่เนาะ
เจ้า เจ้าของชื่อดอนโฮม
แต่ว่าโรงเรียนตัวนั้นหั้นบ่มีอาจารย์สอนได้ประมาณสามปีแล้วนะเพิ่นว่าเนาะไปถามเพิ่นเนาะอ๋อ
เอ่อประมาณสามปี
แล้วอยากมาถามว่าอัน อันนี้มีปหนึ่งฮอดปห้าบ่
เจ้าแม่น
อ๋อปหนึ่งฮอดปห้าที่นี่มีอันจำนวนนักเรียนประมาณจักคน
ปีนี้หั้นถือว่าโรงเรียนเรานี่ก็ทรุดโทรมหลายแล้วมีจำนวนหนึ่งที่ว่าเขาย้ายไปเรียนอยู่ทางภาคเหนือเด้
เออ เออแม่น
แต่ว่า ปีกายนี่ก็แปดสิบปลายปีนี้เราถือว่ายังเจ็ดสิบปลาย
อ๋อ เจ็ดสิบปลาย
เจ้า
เออ แล้วอันอยากขอจำนวนนักอันจำนวนนักเรียนด้วยว่าผู้หญิงจักคนผู้ชายจักคนหั้นนะ เพราะว่าเฮาว่าอยากอ่ามาบริจาคเครื่องแล้วจั่งสิได้รู้ว่าสิได้เอาอิหยังมาถูกหั้นนะ
เอานักเรียนทั้งหมดปหนึ่งฮอดปห้านี่ตามสถิติกระทรวงที่ว่าเราได้รายงานไปหั้นเลยแม่นมีทั้งหมดเจ็ดสิบแปดคน
อืม เจ็ดสิบแปดคน หญิงจักคน
หญิงนี่คือว่ามีสามสิบหกคน
หญิงสามสิบหกคน
เจ้า
เหลือก็เป็นชายหมดเนาะ อ๋อ โรงเรียนนี้มีครูอาจารย์จักคน
ครูอาจารย์ที่ว่ามีนี่ครูครูพนักงานครูรัฐแล้วแม่นสามคนครูอาสาสองคน
อ๋อผู้ ผู้ที่ได้รัฐกรนั้นสามคนแล้วยังยังบ่ได้อันรัฐกรสองคน
เจ้า
เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นได้มาบ่ผู้ได้รัฐกร
เจ้า โอ้ผู้ได้รัฐกรนี่มีแต่ว่ามาที่เขาสองคนแล้วผู้
อ๋อ แต่ว่าบ่ได้รัฐกรเพิ่นบ่ได้มาแม่นบ่
ผู้ ผู้บ่นาได้รัฐกรนี่ถือว่าเราคาเวียกผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่งหั้นแม่นผู้เมื่อกี้มาหั้นล่ะมีผู้หนึ่งรัฐกรหั้นมื้อนี้เราทึกไปฝึกครูปสามแล้วนะถือว่าไปฝึกอบรมเจ้าฝึกครูปสาม
อ๋อ อ๋อฝึกอบรมอืมอ๋อโดยโดย
ถือว่าพวกเรามามื้อนี้ถือว่าสามคน
กะ อืม อืม มาสามคนเนาะ ก็ถือว่าโรงเรียนนี่ก็อ่าทรุดโทรมลงหลายเติบเนาะปีนี้เนาะ
โอ้ทรุดโทรมหลายปีนี้ถือว่า
อืมทรุดโทรมหลายปีนี้
เสนอให้ขั้นเทิงมาเบิ่งนี่ถือว่าถือว่าโอ้เป็นไปบ่ได้ว่าไปบ่กล้าไปนั่งอยู่ในหั้นแล้วว่ามันทรุดโทรมจนปวกขึ้นกินหมดแล้วถือว่า
อืม อืมตัวพวกขึ้นกินหมดเนาะ โอเค
นี่ถือว่าโอ้จักแนวใดก็ให้อดเอาเบิ่งปีหน้านี่มีสิมีแผนพัฒนาแนวใดนี่
อืม อืมอืม
ก็รอท่าแต่ขั้นเทิงเบิ่ง
อ๋อ โดย โอเค ขอบใจหลายอาจารย์ เป็นอะไรแล้วสิขอเบอร์อาจารย์ไว้แล้วสิมาหาเลย
ครับ
นี่เนาะทุกคนหลังจากที่น้องอูไปอ่าเบิ่งจากคลิปที่แล้วเนาะจากคลิปที่แล้วแม่นน้องอูไปอ่าเบิ่งโรงเรียนที่อยู่ฟากน้ำเบื้องนั้นเนาะแล้วโรงเรียนตอนนั้นห่างมาได้สามปีแล้ว หลังจากนั้นน้องอูก็ได้ขี่รถออกมาจากอ่าข้ามน้ำแล้วมามาฟากนี้แล้วก็ข้ามน้ำมาแล้วขี่รถจักรออกมาแล้วก็ได้ไปเบิ่งบ้านได้ไปเบิ่งกันบ้านที่มีโรงเรียนที่เด็กน้อยไปอ่าเด็กน้อยอยู่ฟากน้ำเบื้องนั้นมาเรียนอยู่โรงเรียนฟากนี้หั้นนะก็คือโรงเรียนก็ตามที่ทุกคนเห็นในคลิปเนาะซึ่งเป็นโรงเรียนเฮ็ดด้วยไม้ไผ่เนาะทางเทิงทางเทิงแม่นอ่าเฮ็ดด้วยอ่ามุงด้วยสังกะสีแล้วก็โต๊ะตั้งก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยเนาะแบบตีโต๊ะตีโต๊ะนั่งกับเอ่อตีตีตั้งนั่งกับโต๊ะหั้นติดกันแล้วก็สภาพโรงเรียนก็ค่อนข้างว่าทรุดโทรมเป่เพหลายเนาะแล้วก็อ่ามีนักเรียนอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบแปดคนเนาะน้องอูถามอำนวยการเพิ่นว่ามีนักเรียนทั้งหมดเจ็ดสิบแปดคนและอ่าน้องอูก็ว่าสิไปบริอ่าไป อ่า ช่วยเหลือเพิ่นเนาะ โดยการเอาเสื้อกันหนาวไปช่วยเหลือ แล้วก็เป็นอุปกรณ์การเรียน ซึ่งว่า อ่า ในการสิไปนี้สิไปมื้อใดแม่นยังบ่ทันรู้เทื่อเนาะ อ่า รอท่าเอื้อยทิพย์มาหาน้องอู่แล้วจั่งสิไปนำกันเนาะ แต่เบิ่งก่อนว่าเอื้อยทิพย์เพิ่นสิได้มามื้อใดแท้เนาะ และอ่า ถ้าเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิได้มามื้อใดแท้ จั่งเราจั่งสิจัดมื้อไปเนาะ อ่า น้องอู่สิ ในการบริจาคครั้งนี้น้องอู่คิดว่าน้องอู่สิไปช่วยเหลือเพิ่นนั่นก็คือสิเอาเสื้อกันหนาวเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันยามหนาวแล้ว ตามที่ทุกคนเห็นเลย อ่า นักเรียนค่อนข้างว่าจะทุกข์ยาก จะบ่มีเสื้อกันหนาวนุ่งเนาะ สิซื้อเสื้อกันหนาวแล้วก็สิเอา อ่า เอาอุปกรณ์การเรียนไปช่วยเหลือเนาะ อ่า ซึ่งนักเรียนอยู่หั้นก็มีปหนึ่งฮอดปห้าเนาะ มีห้าห้องนำกัน แล้วก็อา ไอ้ครูสอนอันอาจารย์สอนก็มีทั้งหมดนำกัน อ่า ห้าคน มีเป็นอาสาสมัครอยู่สองคน แล้วก็เป็น อ่า รัฐกรสามคน มื้อนั้นที่น้องอูไป น้องอูไปสอบถามมาเนาะ แต่ว่าเรื่องกิจกรรม เรื่องกิจกรรมการมอบเครื่องนี้ น้องอูยังบ่แน่ใจว่าเวลาน้องอูถ่ายคลิปแล้วน้องอูจะเอาลง YouTube บ่หรือว่าจะเอาลงทางเพจ เพราะว่ากฎของเด็กน้อยมันก็มีหลายหั้นนะ คันถ้าน้องอูเอาลง YouTube บ่ได้น้องอูก็สิเอาลงเพจเนาะให้ทุกคนติดตามเนาะ อ่า ฝากทุกคนเข้าไปติดตามช่องน้องอู่ล้องชานได้เนาะ น้องอูจะเอาลงทางเพจเนาะ เพราะว่าบางเทื่อน้องอูอาจจะบ่ได้เอาลงทาง YouTube เนาะ ย้านแบบผิดกฎหั้นนะ แต่ว่าเรื่องการไปบริจาคเครื่องอีหยังน้องอูจะ อ่า เขียนรายละเอียดอีหยังแนะนำคักแน่เนาะ แต่ว่าตอนนี้รอท่าเอื้อยทิพย์มาก่อนเนาะว่าเพิ่นสิไปนำกันบ่หรือว่าแนวใดเนาะ อ่า คลิปนี้น้องอูกะ <clears throat> จะปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อ บ๊ายบาย